สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูขวัญนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้คือ สิ่งแวดล้อม นักเรียนทุกคนพร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม คือการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมค่ะ ข้อ 1 การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งต่างๆในธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสังเกตได้จากต้นไม้มีการเจริญเติบโตจากต้นเล็กเป็นต้นใหญ่นะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเกิดจากสาเหตุที่สำคัญอยู่ด้วยกัน 2 ประการ 1 คือการกระทำของมนุษย์ 2 การกระทำของธรรมชาติ การกระทำของมนุษย์เกิดจากแก๊สพิษจากโรงงาน ขยะมูลฝอยเพิ่มมากขึ้น การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ป่าไม้ถูกทำลาย 2 การกระทำของธรรมชาติเกิดจากน้ำท่วม แผ่นดินไหว คลื่นลมพายุซัดฝั่ง ไฟป่าค่ะ เราควรตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น การปลูกทดแทนขึ้นมาใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเรื่องสิ่งแวดล้อมไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนทบทวนความรู้ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ